เอาละครับผม ทุกท่าน อยู่กันในเกม Arc Raider อีกแล้ว วันนี้ผมจะไปยิง Arc นะ เนี่ยผมซื้อ Hullcracker มา แล้วก็ Wolfpack นี่ตกมาตะกี้เลยฮะ เตรียมลงไปโดแบบเต็มที่ส่วนระเบิดนี่ไปทำ quest นะ มันให้ใช้รู้สึกเหมือนระเบิดอะไรก็ช่างฆ่า Arc สองตัว ใช่ไหม ผมเช็คก่อน เอ่อ
Again, your rivals. Pharaohs.
อือหือ เอ้า อ๋อ อีกหน้าหนึ่ง ไม่ใช่นี่ เทเลต
Again,
นี่แหละ น่าจะไม่ใช่นี่
Raider hatches can get.
What ไม่มีเหรอ หรือผมทำเสร็จไปแล้ว <laughs> ทุกคน หรือผมทำเสร็จไปแล้ว เอ้ยยังไงก็ตาม เราไปกันดีกว่า ผมต้องไปฟาร์มที่ที่เป็นโรงพยาบาลนะ หาของ เอามาอัพโตฮะ ไป เหมือนเดิมฮะ ช่องเรา friendly นะ ถ้าไม่ถูกยิงเราจะไม่ยิง เอาของลงไปเยอะด้วยสิตานี้เราจะตายไหมเนี่ย มาดูกันทุกคน จะรอดหรือจะร่วง โอ้ หาห้องเร็วฮะ มา ลุยกันเลย ช่วงหลังๆผมไม่ค่อยถูกยิงนะ อืม เราพยายามเป็นมิตรให้มากที่สุด เออ โอ้ มาถึงก็เสียงระเบิดเลยเหรอ เราจะกางเลดอีกไหมเนี่ย โอ้โห กางเลดจริงด้วย ผมกดเจอกางเลดมาหลายรอบแล้วนะทุกคน งงเหมือนกัน
This is Shani. Raider.
Rocketeer ใช่ไหมเนี่ย
The leaking hatches are here on your map.
Rocketeer
We need them now more than ever, so patch one up before it breaks down all the way.
อยากล่า Rocketeer ทุกคน ใจมัน โหยหาว่ะ ผมหาที่ซ่อนก่อนนะ ถ้ายืนไม่ระวังผมจะตาย เพราะมันแรงมากตัวเนี้ย โอเค เดี๋ยว ยิงไม่โดน ทุกคนยิงไม่โดน เรียบร้อยฮะ โดคอกัน ไป ผมชอบ Wolfpack มากเลยอ่ะ มัน มันแรงอ่ะทุกคน ไม่มีคนอยู่แถวนี้ อย่ายิงเรานะเพื่อน
Hey!
หมดแล้วเหรอ อ๋ออยู่นี่ ผมนึกว่าชิ้นส่วนมันกระจายกระจาย แต่คอ Rocketeer ตกยากมากเลยนะ หรือมีแค่อันเดียวไหม ผมได้แทบไม่ได้ไม่กี่อันเองอะดูดิ อันนี้ได้มาอันเดียวนะทุกคน โอเค เรียบร้อยฮะ แล้วก็ เอ่อ ใส่ของ ผมยังต้องใช้ระเบิดฆ่าอาร์คอยู่นะ
Don't shoot! Appreciate it.
โดนชูดไปก่อนนะ โอเค ไป เรา นิ่งไว้ทุกคนนิ่งไว้ ใจเย็นๆนะ ค่อยๆล่า ล่าอาร์คนี่แหละไม่ใช่ล่าคนนะ เฮ้ย โอ้โห เสียงปืนทุกคนได้ยินไหม สนั่นหวั่นไหวมากอะ วิ่ง
Hello, Raider. Don't shoot. Thanks a lot.
ผมต้องการขวดยาอัพโต๊ะนะ มันจะเป็นขวด แบบยังไงอะ เหมือนขวดยาอะไรสักอย่างอะ อืม สิเราจะ ตกไหม ถือปืนไว้ก่อน เผื่อมีใคร ใจไม่ดีกับเรานะ ระเบิดอะไรเนี่ย อ๋อ รออาร์คเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ เผื่อได้ใช้ โอ้โห แถวนี้คนโดเกลี้ยงเลยทุกคน น่าจะไม่เหลือให้เราแล้วมั้งแถวนั้น เขาล่าอะไรกันเนี่ย ผมต้องโดด้วยความเร็วนะ แข่งกับเวลา โอเค ไหนไม่จำเป็นก็ทิ้งไว้เลย โอเคครับ โอเค ปั๊บ เก็บผ้า ช่องเต็มแล้วเหรอ What?
โอเค โอ้อะดรีนาลีนสวย ผมต้องไปชั้นอื่นหรือเปล่านะ แถวนี้เขายิงเละเลยอะ
Hello, Raider!
ห้องพยาบาลอยู่ไหนน่าจะอยู่ในนั้นเดี๋ยวผมไปดู ข้าอยากได้ขวดพยาบาลเสียงคน เสียงคนใช่ไหมทุกคน เออเออเยี่ยม โอ้โหไม่โดนทุกคนเออ ไงล่ะ ผมต้องฆ่า Fireball Hornet แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งนะ อะไรเนี่ย เอ๊ะถ้านี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันใช้คราฟโต๊ะ โอ้โหสงครามกลางเมือง เดี๋ยวเราค่อยไป ยุ่งนะ ผมขอเช็คโอ้โหเกลี้ยงเลย ใครมาอย่างว่าแหละทุกคนเรามากลางเลทนะเขาก็น่าจะลื้อไปหมดแล้ว ผมมาค้นเอา อี เอ็กซ์ พี หรือเขาอาจจะไม่เก็บไปทั้งหมด อาจจะเหลือบ้าง เล็กน้อยถึงปานกลางโอ้เกลี้ยงว่ะ โอ้ โอเค ไม่น่าเหลือนะหรือผม มาโดผิดแหล่งวะ พยาบาลนี่แหละฮะแต่ผมก็ไม่เคยโดว่าต้องไปชั้นไหนนะทุกคน อันนี้ที่เดิมเราใช่ไหมตะกี้ โอเค ไปชั้นต่อไปฮะ อ้าว ถ้างั้นชั้นล่างเหรอ ซากยานเขายิงเละหมดเลยนะตอนนี้ ไอ้ชั้นนี้เราเพิ่งโดไปหรือเปล่า ไม่ใช่ โอเคงั้นเราโดชั้นนี้ สะอาดฮะทุกคน สะอาดสุดๆอืมเอาเกาะทิ้งเอาผ้าพยาบาลมา หนีออกท่อนะผมมีกุญแจ ไม่เจอของที่ต้องการฮะ อ่า อ่า นี่แน่นี่แน่ นั่นไง quest ผมเสร็จแล้วใช่จริงๆด้วย แล้วก็ เคลียร์ช่องนะทุกคนอันนี้ทิ้งไป พยาบาลใส่ เอ่อโอเคช่องปั๊บปั๊บปั๊บยังพอมีช่องให้เราเคลียร์อยู่บ้าง แต่น้ำหนักเราเกินแล้วอะ ทำไงดีอะ ผมยังไม่ขนอะไรเลยผมน้ำหนักเกินแล้วเหรอ โอ้ย อ่าทุกคน ทุกคนคิดอย่างที่ผมคิดไหม ผมต้องเคลียร์ช่องก่อนลำดับแรก ปั๊บ ปั๊บ เอ่อทิ้งอะไรดีทุกคน ผมต้องเตรียมช่องสำหรับ ฟาร์มแบท เสียงอะไรอะ อย่าทำเรานะทุกคนนะ อืมนี่ ทิ้งไว้ก่อนนะ เอานี่ไว้นี่ เอ่อผมนึกก่อนนะเอาเคลียร์ช่องเพิ่ม ก็คงประมาณนี้แหละมั้งทุกคน โอเค แบตตัน มีที่ให้ผมหลบไหมในแถวนี้ อืม นะ ตึงๆนะ ค่อยๆยิงฮะไม่ต้องรีบ เล็งไปที่ข้อต่อสีเหลืองมันนะไม่ให้ทำให้มันล้ม เรียบร้อยฮะ ไม่โดนแฮะเฮ้ย เฮ้ยอย่ายุ่งดิเราอะ ยุ่งไม่เข้าเรื่องยุ่งไม่เข้าเรื่อง ช่วยลูกพี่เหรอ นี่แน่ โอเคฮะ เรียบร้อย ล่าอาร์คนี่งานเลยนะงานเราเลยนะ ผมเปลี่ยนแม็กแป๊บ เฮ้ยไม่ใช่มันล้มไปแล้วเหรอ เอ๊ะถ้าผมโยนระเบิดไอ้นี้ไปล่อมันจะได้ไหม เอ่อทดสอบ ทดสอบทดสอบ ได้เว้ยทุกคน ของดีนี่หว่า เออเฮ้ย โอ้นึกว่าคนตกใจหมด ตกใจตะกี้ผมนึกว่าคนยิง โอ้หน้าสั่นเลย มานี่สิ หาลูกพี่เหรอ โอ้ โอ้ยิงโดนอีก
Hey, hello! Don't shoot!
โอ้โหมันยังยิงผมได้อีกเหรอ ถ้าผมยิงอาร์คผมจะโดนยิงหัวไหมทุกคน โอ้ยโอ้ย โอ้ยิงไม่โดน โอเคโดนละ โอ้ เติมโล่ก่อนยิงไม่แม่นด้วยดิ กระสุนเหลือไหมเนี่ย คนที่ขึ้นหลังคาผมใจไม่ดีเลยว่ะผมจะโดนยิงหัวไหมผมจะโดนตลบหลังไหมทุกคนผมใจไม่ดีว่ะ ผมโดนบ่อยไง
Hey, hello! Hey, don't shoot! Hey, don't shoot! Okay. Thanks!
โอเคทุกคน ระเบิดสิวะ โอเคเรียบร้อย ขอดูก่อนเออไม่เอาดูตัวนี้สิ อยากฆ่าแล้วนะทุกคน พอไม่ออกเลยเหรอ เอาจริงอ่ะ โอเค เอ่อทิ้งหลอด เก็บคอสลับโอเคทุกคน ปั๊บปั๊บ ผมต้องต้องไวนิดนึงนะโอเค เอานี่ทิ้งไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ นี่ทิ้งกระสุนมา แล้วก็เอากระสุนทิ้งปั๊บเก็บ โอเค หนักมากนะทุกคน โอเคยังไม่มีใครยิงเรา เรายังได้อยู่ยังได้อยู่ เอ่อ ทิ้งอะไรดีอะ ทิ้งนี้แล้วกัน <laughs> ให้ตายสิ อุ้ย เราจะออกท่อนะเพื่อความปลอดภัยนะทุกคน โอเคฮะ ได้มาเยอะเลย เดี๋ยวผมเคลียร์ช่องได้ไหมเนี่ย โอ้อะไรวะโอ้โหชิบหาย ดีว่ายังเหลือแมงนัม นี่แน่ โอเค ผมหาทางออกท่อที่ใกล้ที่สุด
Let's head home at the collapsed store hatch.
โอเคฮะ มี tower ให้ผมยิงไหมเนี่ยผมมันให้ผมยิง tower ด้วย น่าจะหมดแล้วมั้งตึกแถวนี้ โอเคฮะได้ core มาเยอะเลยทุกคน
An Ark orbiter is en route. The safe window is closing. You have ten minutes to return to Speranza.
สิบ นาที
I repeat, ten minutes.
ยิงถึงไหมเนี่ย ไม่ถึง โอเค สวย Repair โอ้ quest โอเคเลย ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวฮะ ไป เรา
That worked. Thanks, Raider.
จีจีฮะ
My last engineer left some hatch keys nearby.
ไม่ตายนะ
Feel free to grab them while you're there.
วู้แอบเสียวๆแฮะ แต่ก็รอดมาได้ทุกคน เลิศจริงๆ ดูผลประกอบการหน่อยชิ โอ้โหหนึ่งแสน มันมีความสุขนะ โอเคจ้า สวยงามครับ feedback เอาไปห้าเลย ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนไว้มาเล่นกันใหม่ครับผม ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันจ้า